ฮัลโหลสวัสดีค่ะ อะไรเป็นอะไร จะไปไหน โอ้โอ้เมื่อยเมื่อยเมื่อยโอ้มานี่มานี่อ่ะ นั่งก่อน มาโอ้มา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 โอ้เมื่อยเมื่อยเมื่อยลุกอือ เดี๋ยวย่ามาเป็นอะไรหางไม่ได้เลยไง ฮะ เนี่ยหางย่าไม่ได้เลย นี่ดูนี่ดูนี่มองกล้องนี่นี่นี่ดูนี่ดูนี่ ดูนี่อะไรนี่ นี่ นี่สีอะไรวะ สีอะไร สีอะไรอ๋อ ง่วงวะเนี่ยจะนอนป่ะ นอนป่ะ หืม โอ้โห โอ้ยอะไร เอาบ้วนออกอะไรออกเนี่ย อืม ไปแล้วไปก่อน ปิด